สวัสดีครับผมนาทวทต์นะครับวันนี้นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงวันพิเศษกับหวานใจตอนนี้นะฮะผมก็ได้คุยกับดาว,าว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่สวนสัตว์ซาฟารีเวอร์นะครับผมวันนี้ผมมีเป้าหมายว่าผมจะไปดูลิงนะครับผมอยากเห็นลิงนะครับเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมไปใช่ไหมผมไปแล้วผมไปเห็นลิงแบบลิงอุรอุตังมันตัวอย่างเงี้ยแล้วมันก็เดินอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าผมชอบมันนะครับตกกลุ่มรักลิงอระกุตังนะครับวันนี้ผมจะพาดาวไปนะฮะในช่วงวันวิเศษกับหวานใจอือช่วงนี้กินใจเหลือเกินนะครับผมวไปนี่เลยวันนี้เราไปไหกอ้ยวกันเวัเราไปนกันอยวนี่ราไไหนสันสัตวัี่ไหนนอ้ยวันนี้เรไม่ต้อ้ไว้เงาไปไหนกันเอกวัน,เ,น,นเขาไ่ได้กจนเ,น,นเยวลาเดี๋ยวตอนตี้นะเดี๋ยว,วเกิไน,นั้นเราไเอ้ยวราอ้ยนีเไนอยวนเไปไ เราจริงป่ะเนี่ยไม,ไ,มไม่ไม่ไม่จริงเฮ้ยเอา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 ฉพาะตอนที่ดาวพูดนะแต่ตอนนัทพูดเนี่ยมันมีมงคลแบบเวลาดาวพูดดาวจะไม่มีมงคลเฮ้ยอัปมงคลเฮ้ยอะไรไม่ว่าเขาอย่างนั้นอ่ะเขาขอโทษเขาหยอกตัวเองเล่นเนี่ยพะว่าไปแล้วแล้วก็มางออย่างนี้ตอลอดวันนี้มันเป็นวันพิเศษ,ษ,ษกับหวานใจเพราะฉะนั้นไม่ว่าดาวจะทําอะไรหรือดาวจะอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไม ในฐานะที่ผมเป็นแฟนดาวน,ะน,าวนยผมจะดูแลดาวอย่างดีเลยแรามอบวัว <Yeah! S 1> วนนี้เป็นเป็นวันพิเศษมอบเป็นช่วงพิเศษของเราดาวทำอะไรอาจจะเป็นสิ่งเตี้ที่ดีให้ดาวแล้วเป็นแฟนที่ดีด้วยครับพา<น>อยากกินอะไรนะก็จะซื้อให้เขาหมดเลยใช่ไห<อ>ม่มันชางโอเคนะครับผมเดี๋ยวต้องให้ที่ลกของผมขึ้นรถไปก่อนเลยมาดาวมาเดมาเดิที่ละดีมากดีมากครับ อย่างนี้ตลอดนะทำทุกวันเลยโอ้ยธรรมดาถึงไม่เป็นช่วงพิเศษนั่นก็ทำให้ดาวอยู่ตลอดอเพราะผมรักแค่ดาวคนเดียวออเออพูดแล้วใจมันขยายกว้างขึ้นกว่าเดิมไปเถอะเดี๋ยวใจผมจะละลายตัวละลายเนี่ยกูร้อนเออ,เอ,อทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราลืมไปว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์ <c oughs> ซึ่งวันเสาร์จะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นวันหยุดนะครับผมคนทํางานก็จะหยุดนะครับผมดาวคนเยอะน่นอน่อกนี่ดูรถติดเยอะมากโอ้โหโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหรถโคตรเทพหายโอ้โห้โคนดูโอ้โหอันนี้เสียงจริงไม่ใช่ชาวเอไม่ใช่สาวเอฟเฟคซาฟลรเบอร์มันคือสวนสัตว์ในสังกัดของนัทเองคนที่เปิดเนี่ยก็ต้องมาขอใบอนุญาตจากนั้โอเคเดี๋ยวไปเจอที่สวนสัตว์นะครับรถติดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็อยู่ทำไมเสียงหลงวะเนี่ยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ซาฟารีเวอร์นะครับผมสัตว์ซาฟารีเวอร์เย้มาที่ละเป็นวันพิเศษของเราอ่ะวันพิเศษกับหวานใจวันนี้เรามาเลี้ยงสัตว์กันดีกว่าซื้อแครอทมาแครอทมาให้น้องกระต่ายจต่ายกับอะไรอีกต่ายกับน้องลิงนั่นแจกเจอลิง ิงจกจกเฮ้ยเจอแล้วมเข้าปากจรงเมื่อกี้ึยเจอเต่าต่ักเต่าพันล้านปีครับทุกนะโดงแข็งมากเก็ต้องแข็งมากมาลองลจับดู

ไหนวะไหนมันอยู่ตรงนี้เราเล่นอะเรยื้อมันจะหนีกินดาวมังคับให้มันกินมันกินกินแดกซะกินกินเขาไม่อบอ่ะไมกินหรอไม่กินหรอไม่กินหรอเอาไปไม่ไดะทำร้ายอะไรดาวปะมันมันไม่ได้ทำร้ายเขาโอ้รอดไปนะจะทำร้ายโอ้ทำอะไรทำร้ายดาวนะโดนเบิร์ด เบิร์ดหัวกตกเบิร์ดน้ำใช่ไหมเบิร์ดดาวอ้าวแล้วมันหนีมาอยู่นี่โอ้ยเอาจริงนะผมเคยเลี้ยงกระต่ายนะฮะเคยเห็นกระต่ายเต้นกันนันสไตล์ปะวกปัดกล่อมน้องสตอยน้องน้องตัวเล็กกระต่ายหญิงนะเดี๋ยวไปให้ลิงดีกว่าไปหาลิงเพราะถ้าลิงนี่อยู่ตรงไหน คลิงลิงลิงตรงไหนครับหนากว่าข้างหลังหนากว่ข้างหลังอ๋อจะกินไงไม่ใช่มันตายแล้วมันตายแล้วแล้วถึงว่าเอาไว้แั่นอาไวมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ววันนี้ผมมีเป้าหมายว่าผมจะไปดูลิงนะครับอยากอยากเห็นลิงนะครับผมชอบมันนะครับตกลุมรักลิงรำตังนะครับ ตายแล้วผมไม่ได้เจอลิงแล้วครับทุกคนลิงที่ผมอยากจะมาเจอมันครั้งที่สองก็ตายไปแล้วอา้าวดาวไม่รอเลยนี่คนสะอาดต้องล้างมอือนะอ้าวดาวเช็ดเลยเช็ดเลย

บริการไม่รอดเจ้าอิ๋งยังรอดนะฮะเฮ้ยไม่ได้แล้วแกเอาเยอะไปแล้วอะไรเราเลิกกันไปแล้วยิ่งจะมาเอาเราอีกเราเลิกกันไปแล้วนะคุณเถ้าไม่เดี๋ยวทำอย่างนี้ไม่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 เรามีคนใหม่แล้วแกออกไปเราผ่านกันได้คนใหม่แล้วไม่แย้งกันทำไมน้องต้องสั่งสอนเหมือนหมาเลยอ่ะน้องต้องตีต้องตีอะไรพึ่งอะไรอะไรของแกเนี่ย โถโจนแขนอะไรอย่างนี้ตัวนี้ออกมาทำไมนะฮะตัวนี้ก็จะูอ้าวโอ้ยโจนเอาท้งมันเด้งไปเลยอ่ะเฮ้ยตัวนั้นน่าสงสารน่ะเหงาไหมไปไปไปหามผมวันนี้ขอเสนอครับว่าพิกพิกพิกเออไม่ใช่ผมสามารถ อย่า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 ยายาเข้ามาอย่าอย่าหยุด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 ดอะไรหก่งคับหมูเดี๋ยวเดยดหยุดหยุดดาวลบหลังกันไปดาวลบหลังนะอย่าอย่าเข้ามาดลบลลหยกินแล้วกินแล้วดูดูปากมันเจ้าปากมันน่ากลัวมากดูใหยทุกคนดูดตอไปนาปากเห็นไหย จะกินอะไรฮะจะกินมุ้งะฮะลองดูนะฮะแล้วก็ใส่ภาพแบบมุ้งมิ้งแบบว่าอยู่กับเป็นครอบคอรัวแฟมิลี่ที่อบอุ่นนะฮะมีแม่มีไอเชอร์รี่ไอไอมดไอแดงไอไฟไอคันนะฮะแล้วแม่มันชื่อแม่ไหวเ,เห็นแล้วอยากมีครอบครัวแล้วดาวเนานะ เอาเลียตีนกูเยอะกันเลียตีนมันกินไม่ได้เลียตีนเลียตีนโพื่อการกุ้กุ้งมายถึว่าอาหารไอหมูได้ไหมจอมแมวหมูกุ้งได้กุ้งได้ด้ว ังมากโล่งดังมากนี่มันเอเลียนนี่เพืนด้วยเดกทุกคนจริงๆอ่ะพื้นที่ตรงเนี้ยเขาห้ามไม่ใครเดินเข้าไปเว้ยแต่ผมเนี่ยจะเป็นผู้กล้าคนแรกคือพูดจริงๆนะไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปเลยอ sort of ่ะไม่ม um ีใครกล้าเดินเข้าไปเลยอ่ะผมบอกเลยว่าผมจะเป็นคนแรกที่กล้าจริจะเดินเข้าไป สัมผัสถึงวิญญาณสัมผัสนิ้ถึงพลังงานดูลิ้นตัวพลังงานที่มีความทรงพลังสูงเจ้าพลังงานแบบนี้เราควรอยู่ห่างจากมันเพราะว่ามีดาเมจแรงมากมนี่ไปนี่ไป เดี๋ยวไปแดนด้วยกับเขาขอโทษนกคอมแพนไอ้ผมเจอเพื่อนผมแล้ว อนี้คือเพื่อนผมเจอกันตอนมฮที่ประธานดูดกไอคฟมเจแปนเจแปนใช่้ามิสิรังกาผมไม่ใช่คนสิรังกาผมเป็นคนที่มีความสามงคับเป็นคนญี่ปุ่นด้นโมด้านด้านโมด้านโอเคชื่อพว่าอะไรนะดดโคเโเนสิรังกา Ah, yes, people! là your name? My name is Natovit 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 I am YouTuber YouTuber Natovit YouTuber Video Natovit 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 name? name Natovit Natovit ว้าสตูดิโอขายของวาสตูดิโอจริงๆผมขายของได้หมดนะอันนี้ก็คือเพื่อนผมเองแล้วก็นี่คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนจริงๆเขาพูดไทยได้แต่ว่าเขาเขินวันนี้เขาแบบพูดไทยไม่ได้ I don't speak English อออยู่มั่วหมดเลยอ่าโปรโมทโปรโมทอยู่ในช่วงโปรโมทนะผมอ่าโอเค Very good you like you share you subscribe video โอเคไป ไปไไปเห็นไหมฮะเพื่อนผมก็เดินเที่ยวก่อนตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูการแสดงโชว์ก่อนมาดูการแสดงโชว์กันสอสี่้าครับเฮ้ยต้องมือต้องืโอ้โอ้โหเห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องขึ้นเลยเลยครับเฮ้ยเ้เ้เสวยเดี๋ยวน่นลูกเ้

เฮ้ยหรือว่าหวงดำนั่นจะเป็นหวงดำนั่นจะเป็นไฟหัวงดำนั่นจะต้องเป็นไฟแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยจริง้วยเฮ้ย ตอนนี้นะครับผมก็ปลีกตัวออกมาจากดาวนะฮะเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำภารกิจสุดพิเศษกันนะฮะตามชื่อช่วงเลยวันพิเศษกับหวานใจวันนี้เนี่ยผมจะประกาศให้โลกรู้ว่าผม,มารักดาวมาแค่ไหนตะโกนแล้วจะตะโกนบอกหมดละรักดาวนะ

사진을 보고 있어도 보고 싶다 너무 예속한 시간 나는 우리가 밉다 이젠 얼굴 한번 보는 것도 힘들어진 우리가 여긴 온통 겨울뿐이야 8월에도 겨울이 와 마음은 시간을 달려 오파이! 오파이! 됐 ทำไมมันต้องจบแบบเย้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิปวันนี้นะฮะช่วงหวานหวานเลยนะหวานพิเศษกับหวานใจเป็นไงสวนสนุก ซาฟารีเบอร์ <ซา S 1> สวนสัตว<ร>์ที่สนุกที่สุดในฮารุเราหลอกทุกคนนะครับนี่ไม่ใช่สวนสนุกเอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่สวนสวนสัตว์ซาฟารีเบอร์ไม่ใช่ค่ะมันคือดีเบอร์นะครับผมเออทำไมเราถึงไม่ไปซาฟารีเบอร์ครับเพรา,าะว่าคนเยอะรถติดที่จอดรถก็หาจอดอยากนะคะเอาง่ายแค่ออกจากบ้านเนี่ยขยับตูดได้แบบหนึ่งวิอ่ะหนึ่งวินี่คือแบบไม่ขยับเลยประมาณห้านาทีขยับได้แค่แบบจ๊ก เห<ร>มือนลิงเลยอ,ะอ่ะคืออยากมาดูลิงจริงๆแล้วก็ลิงก็อดใจเลย <c oughs> <c oughs> อยากดูลิงอ่ะดาวพ <c oughs> วลเราต้นนี้มันเนี่ยเล้ไงเขาดูแลตัวเองดีไหมดีมากค่ะวันนี้ าากวโอเคนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่เราพาไปที่สวนสัตว์ซาฟาร,ร,ร,รีเบอร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะเราถ่ายยากเราคํานึงถึงเรื่องของเสียงคนเราก็เลยเปลี่ยนแผนว่าโอเคสวนสัตว์ที่ดนเบอร์ดีกว่าใกล้ดีก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้กิดใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด share, แชร์และกดกระดิ่งและกดกระดิ่งปุ่มแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมกับดาวก็อขอตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอาามรถรถที่นัดจ้างมาแล้วสามล้านนัดจ้างเข้ามาขึ้นเลยเอาไปแดนแล้ว